น้ำสะอาดนะหยอดเข้าไปในตาเนี่ยครับแล้วขยี้เบาๆหัวคิ้วด้วยนะครับดูมันจะเบาตา
ถามใหม่แล้วตอบ ที่เขาถามเมื่อกี้ทวนคำถาม record แล้ว
นะลุงให้ลุงช่วยให้ หน่อยปวดตา
โปรตอนอิเล็กตรอน
อ๋ออืม ไอ้กลุ่มโปรตอนอิเล็กตรอนที่ถามมาเรื่องเสียงเนี่ยครับ ฟังให้ดีครับเสียงเป็นอนุภาค นะเสียงเป็นคลื่น เสียงเป็นพลังงาน พลังงานที่ว่านี้ ไปได้เลยครับพลังงานไฟฟ้าได้เลยครับ แต่เป็นไฟฟ้าสถิตนะคุณโยม เห็นไหมฮะ อ่า เออมันมาจาก พลังงานที่บริสุทธิ์จากลุง เพราะฉะนั้นมันเกี่ยวข้องโดยตรงกับระบบประสาทนะครับ ระบบประสาทคือระบบไฟฟ้าสถิตนะ จำเลยครับเป็นไฟฟ้าธรรมชาติ นะ ทางวิทยาศาสตร์การ แพทย์ทางด้านเคมีเนี่ยศักยศักยภาพมันต่ำกว่า ฟิสิกส์เพราะฉะนั้น จึงยากหรือแทบจะไม่มีเลยฮะที่จะเอาเคมีกินทาฉีดมาใช้ กำจัดมัน นะครับบอกให้ทราบไว้เลยนะครับ ศักย์มันต่างกัน ฟิสิกส์มันจะเหนือกว่า
ดูกี้รอบสองที่ขยี้ตา
ทำไมถึง สามนาที
อาการ ก่อนหน้านั้น
อาการเร็วมากครับเยี่ยม อาการหายโอเคตายไหมครับใช่ไหม อืม อะไรมา มันจะไวมากขอให้ฟังภาษาลุงให้ทันมีข้อแม้หน่อยเดียวเองครับท่าน สงสัยหน่อยดีแล้วล่ะครับแต่ลุงก็ชี้ชวนชี้แนะชี้นำ ฟังภาษาลุงให้ทัน แล้วฟังแล้วให้เข้าใจ นะความเข้าใจนี่ต้องสำคัญถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนเสียงนี่นิดเดียวแต่มีผลมากกันแล้วกัน โอเคนะ